สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ AnewsTime ช่วงเช้ามืดของวันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คลิปนี้มาพูดกันช่วงเช้าๆ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะตื่นมาทำกับคงกับข้าวหุงหาอาหาร เตรียมที่จะไปทำงานเตรียมที่จะดำเนินดำเนินชีวิตกันต่อไปนะครับ แต่ข่าวสารหรือว่าเรื่องราวที่แอดมินจะมา เล่าสู่กันฟังในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่ขออนุญาตลงลึกรายละเอียดอะไรมากนะครับ ในช่วงวันที่ผ่านมาจริงๆตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วแหละ แต่มันเริ่ม กระแสแรงแล้วก็เหมือนกับมีการฟันธงกันไปต่างๆนานาแล้วว่า ตำรวจนะครับเตรียมที่จะออกหมายจับ ทางด้านของ คุณลุงนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ กินระยะเวลามา เดือนกว่าๆนะครับ ปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือน หรือว่าจะบอกว่าหนึ่งปีกว่าก็ได้ ผม มาพูดในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาบอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ หรือไม่ได้มาฟันธงตามที่สื่อใหญ่เขารายงานกัน เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าหนังสือพิมพ์สำนักข่าวสีเขียว แล้วก็หนังสือพิมพ์อื่นๆเนี่ยมีการลง พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งกันเลยนะครับ ตัวหนังสือเท่าหม้อแกงนะครับว่าตำรวจเตรียมจะออกหมายจับ คุณลุงแล้ว ผมก็เลยอยากจะถามไปว่าตอนนี้หรือว่าณปัจจุบันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การนำของ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่เนี่ย เขาทำงานกันยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นไปตามที่ข่าวรายงาน ก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปล่อยให้ข่าวนี้มันเล็ดลอดออกมาหรือ หรือว่าสื่อนักข่าวเก่งกว่าตำรวจ ที่สามารถไปล้วงความลับซึ่งมันสำคัญกับรูปคดีนะครับ แล้วคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีกิ๊กก๊อกนะครับ กินระยะเวลามาปีกว่า แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงมากมายมากหน้าหลายตา นะครับ ถึงขนาดมีกระแสข่าวลือว่าคดีนี้คดีนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ คดีสีเทาสีดำ ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการที่จะออกมาแถลงข่าวจับใคร มันควรจะต้องเป็นความลับก่อนหรือไม่ ไม่ใช่ให้ข่าว ไม่ใช่ว่าให้สื่อเอามา พูด เอามาโพสต์ เอามารายงานกันแบบสนุกปาก เหมือนประหนึ่งว่า ตำรวจ ส่ง สำเนาตัวอย่างหมายจับให้กับสื่อแล้ว คือที่ผมพูดเนี่ยผมแปลกใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแรกที่เข้าไปเก็บพยานหลักฐานเนี่ย ผิดพลาดตรงไหนหรือสะเพร่าตรงไหนหรือว่าตั้งใจให้มันผิดพลาดตรงไหน นะครับแม้ว่าชุดกองปราบจากส่วนกลางลงไปก็ ทำท่าเหมือนจะได้ทำท่าเหมือนจะคลี่คลายได้อยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายก็ไม่มีอะไร นะครับกระแสความจงเกลียดจงชัง ครอบครัวญาติพี่น้องแตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่าย ทั้งสื่อทั้งคนในประเทศก็ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยที่ไม่ได้สนใจแล้วครับว่านี่มันคือเรื่องของ คดีฆาตกรรมเด็ก นะครับ นั่นคือหนึ่งคดี ที่ผ่านมาแล้วปีกว่า พบร่างของผู้เสียชีวิต แต่ยังไม่สามารถจับใครได้จนณวันนี้มีทีท่าว่า จะจับได้แล้วแต่ผมก็ยัง อยู่เป็นกลางนะผมบอกเอาไว้ตรงนี้เพราะว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือข่าวเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าว ภายในเดือนมิถุนายนแต่เรื่องวันที่เนี่ยขออุบเอาไว้ก่อน นะครับแล้วก็บอกว่าคำตอบพี่น้องประชาชนจะพอใจในคำตอบ แต่พอณวันนี้เนี่ย สื่อรายงานกันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าใครคือคนผิด แล้วก็มีการลงไปในพื้นที่หมู่บ้านกกอกนะครับเรียกว่าไปตั้งแคมป์เตรียมทำข่าวใหญ่กันเลยทีเดียว แต่ทางด้านของเจ้าที่ตำรวจมีข่าวเพียงแค่ว่าจะแถลงข่าว ในวันนี้ สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ผมก็ยังไม่เห็นรายงานว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน นะครับครั้งก่อนโน้นที่ผบ.ตร.แถลงข่าวเรื่องคดีของน้องชมพู่ย้อนกลับไปคือสองตุลาคมหกสาม นะครับอาจจะมายึดเอาวันที่สองมิถุนายนหกสี่หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าถูกโฉลกอะไรกับวันที่สองไหมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแถลงข่าวออกมาแล้ว ใครเป็นคนร้ายนะครับก็ต้องรับกรรม ในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ไม่สามารถที่จะบิดพริ้วอะไรได้ทั้งสิ้น ส่วนพี่น้องประชาชนผมก็หวังว่าคดีของน้องชมพู่จะเป็นอุทาหรณ์ในการเสพข่าวนะครับ คดีฆาตกรรมใดๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้ามันมีในลักษณะแบบนี้หรือเป็นในลักษณะแบบอื่นก็ตาม ถ้าตราบใดที่มันยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชม อย่าเพิ่งพิพากษาใคร อย่าเพิ่ง ไปเอ็นเอียงตามกระแสข่าว ไม่ว่าข่าวประเภทไหนก็ตาม ให้ติดตามข่าวไปเรื่อยๆด้วยเหตุด้วยผลฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหลักเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะ รวบรวมพยานหลักฐานได้ดีแค่ไหนจับคนร้ายตัวจริงได้หรือเปล่าหรือจับแพะ สุดท้ายแล้วพวกเราก็จะต้องยึดในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงข่าวอยู่ดีเราจะมาพิพากษาตั้งศาลเตี้ยกันเองไม่ได้ นะครับอ่ะนั่นคืออีก คดีที่กำลังจะถูกเปิดเผย ในเร็ววันนี้ผมหวังแบบนั้นนะครับอย่าให้มันแบบออกมานั่งแถลงข่าวแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเหมือนวันที่สองตุลาคม นะครับรอจับตาไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งคดีครับ ของเสี่ยโกศลทางภาคใต้ อันนั้นเนี่ยหาร่างไม่เจอ นะครับหาร่างไม่เจอแต่ ตั้งแต่คดีเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนจะไล่จับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แล้วนะครับก็คือคนที่อยู่ในวงเล่านั่นแหละ แต่กลายเป็นว่าไปไปมามาเหมือนคนเหล่า เหมือนคนเหล่านั้นจะไม่มีความผิด เจ็ดแปด คนเหมือนจะไม่มีความผิด นะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้พูดถึง การทำงานของเจ้าที่ตำรวจว่าท้ายที่สุดแล้วในเรื่องของรูปคดีในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องการออกหมายจับเนี่ย มันสามารถที่จะเปิดเผยกับสื่อได้ก่อนหรือ หรือว่าท่านเจตนาให้สื่อเอามาเล่นก่อนเรียกกระแสเรียกอะไรกันก่อน แล้วท่านค่อยมาแถลงข่าวทีหลังอย่างนั้นหรือ มันเป็นการสร้างความสับสนกับพี่น้องประชาชนนะครับด้วยความเคารพเถอะผมหวังว่าคดีต่อไปมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ ผมเข้าใจว่าสื่อก็ทำหน้าที่ของสื่อไป แต่ผมแค่สงสัยว่าไอ้คำว่าหมายจับเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่มีใครมาตั้งโต๊ะแถลงเลยว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก เพียงแต่ได้พูดกว้างๆนะครับ ก็ไม่แน่นะครับว่าสื่อใหญ่เขาอาจจะมีสายข่าวที่ มีคุณภาพนะครับสามารถไปล้วงความลับเอาหมายจับจากเจ้าที่ตำรวจมายืนยันแล้วก็เอามาพาดหัวข่าวได้แบบ ชัดเจนเหลือเกินว่าใครเป็นคนผิดนะครับเอาล่ะคลิปนี้ผมไม่มาฟันธงแหละเดี๋ยวรอฟังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวแล้วกัน เดี๋ยวก็รู้นะครับผมเตือนมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเคยทำคลิปถึงคดีนี้ตั้งแต่ ช่วงประมาณมิถุนากรกฎาคมแต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยนักนะครับพูดออกมาพูดเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เฉพาะช่วงที่มัน มีความคืบหน้าจากเจ้าที่ตำรวจหรือว่ามีกระแสที่ดูท่าแล้วสังคมมันจะแตกแยกไป นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับขอให้จับคนร้ายตัวจริงมาลงโทษได้ตามกฎหมายก็แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก AnewsTime ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านสวัสดีครับ